ลมพัดวีตียอดข้าวท้องฟ้าเหงา แถมเมฆมน ใกล้มื้อฝนสิสั่งฟ้าปลาอยู่ต้อนบ้อนใส่กัน การเหมันเข้ามาใกล้สายฝนใหญ่เป็นหมอกหนา ปูเหยียดขาใส่คันแทเทากับแหนเขียวเป็นวุ้น ข้าวไต้ฝุ่นยืนสล่าง ทอดหางไก่เป็นทิวแถวเห็นเป็นแนวผักอีหิน แมงปอบินไปชมชื่น คันเบ็ดยื่นเบิ่งปลาบ้อนเสียงวีวอนเข้ามาใส่ นกไก่นาฮ้องร่ำไห้หาไผบ้างออกห่างนา ลืมผักขาแกงหน่อไม้หรือเบิดใจจากนาแก่น ถิ่มเสียงแคนหมอลำเรื่องไปหาญ้องผู้อื่นดี สายลมตีนำกอข้าวเปรียบเอิ้นเอาขวัญคืนทุ่ง ฟ้ามืดลงใส่ยอดหญ้า คิดเห็นหน้าผู้อื่นไกลเด้น้อ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิฺ์ทำมาหากินช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงสำหรับคนทำมาหากิน สำหรับคลิปนี้สิเอาบรรยากาศของระเบียบวาทะศิลป์ ที่เริ่มสิออนทัวร์ครั้งแรกหลังจากเปิดฤดูกาลไปเมื่อวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้เลิกที่ออนทัวร์กันแล้วเมื่อคืนล่าสุด ระเบียบวาทะศิลป์แสดงอยู่ที่ วัดโป่งดินสอ ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา กับบรรยากาศฉากแสงสีเสียงสวยงามอลังการ ศิลปินเต็มเวทีบ่ว่าเชอรี่ปิยพร ศิลปินน้องใหม่ฟอร์ดสิทธิชัย แค้นคำ และศิลปิน ระเบียบวาทะศิลป์ล้นเวทีบ่ผิดหวังทั้งการโชว์ที่ตั้งใจสิเปิดออกมาใส่ฤดูกาลนี้โชว์บางระจันลำเรื่องต่อกรบ่ผิดหวังสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี ที่เขาไปเบิ่งหน้าเวทีและอยู่ในกลุ่มปิดกว่า หกพัน คน เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจสมชื่อเป็นหมอลำดาราต่อไปก็คือคิวงานยาวเหยียดแทบสิบ่มีเวลาได้พักได้ผ่อนกันเลยสำหรับศิลปินระเบียบวาทะศิลป์สำหรับมื้อนี้วันที่ห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระเบียบวาทะศิลป์แสดงอยู่ที่หมอชิตสองกรุงเทพพระมหานครผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของระเบียบวาทะศิลป์ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันได้ใครมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ
งามจนฝันในตา มักสาวก็ยินดี
หนึ่งก้าวถอยหลังก็เป็นสองก้าวเอาวิ่ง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 หนึ่ง
เธอจะต้องมองอยากเป็นเจ้าของหัวใจ ริงไรริงไร
เริ่มสืบ ผลพลาหมากคู่แต่งเฮี้ยงเพียงพอ ทั้งโหบซาโหบมาหมูหมาม่วนมี่ ดีดาแล้วจักมาน้อมกล่าวนะโมสะแล้ว พี่น้องเอ๋ย
ลำอกที่ช้ำน้ำตา สินองก็ต้องกองไว้หลังเวที โอละนอ โมลำ โอละนอโม ลำโอละนอ โมลำ โอละนอ เชอรี่เปียพรมมาแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ